เวลา 8:02 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกส่งร่วมการสัมมนาวิชาการประจำปีเฉลิมพระเกียรติพลเอกหญิงศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 ซึ่งโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างสถาบันการศึกษาโดยมีนักวิชาการอาจารย์นิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาทั้งของทหารและพลเรือนเข้าร่วม โอกาสนี้ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องเล่าจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนโดยทรงถ่ายทอดพระประสบการณ์ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งแรกเมื่อปี 2524 จนถึงปัจจุบันทรงศึกษาภาษาจีนมาอย่างต่อเนื่องในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองและมณฑลต่างๆของจีนทรงใช้ภาษาจีนในการสื่อสารและเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพระอักษรจีนและทรงศึกษาวัฒนธรรมจีนณมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ไทยกับจีนมีความร่วมมือระหว่างกันมาโดยตลอดเกิดจากพระราชดำริภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริร่วมมือกับหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนเช่นด้านการศึกษาการวิจัยและการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมร่วมกับสภาวิทยาศาสตร์แห่งจีนมีทุนการศึกษาระดับปริญญาเอกการแลกเปลี่ยนความรู้งานวิจัยและนวัตกรรมด้านดาราศาสตร์และอวกาศความร่วมมือด้านนาโนเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพการวิจัยพัฒนาแสงซินโครตรอนความร่วมมือการวิจัยขั้วโลก และการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ทรงนำนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าไปทัศนศึกษาณเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งเพื่อให้นักเรียนนายร้อยเพิ่มพูนความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนจากประสบการณ์ตรงจากสถานที่จริงและทรงกล่าวถึงความสัมพันธ์ไทยจีนครบ 50 ปีในปี 2568 ทั้งนี้เมื่อปี 2562 รัฐบาลจีนขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตราภรณ์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ระดับสูงสุดสำหรับชาวต่างชาติ จากนั้นทรงร่วมการสัมมนาในหัวข้อ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนมุมมองจากงานแปลเอกสารสำคัญจากประเทศจีนรัสเซียกัมพูชาสหรัฐอเมริกามาเลเซียและอังกฤษมีนักวิชาการจีนวิทยากรจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรและมหาวิทยาลัยศิลปากรนำเสนอผลงานแปลเอกสารทางประวัติศาสตร์ในมุมมองต่อความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เป็นโครงการพระราชดำริจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2535 เพื่อรวบรวมและจัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยจากหอจดหมายเหตุต่างประเทศเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนและการวิจัยของอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและให้นักวิชาการอาจารย์นิสิตนักศึกษาและผู้สนใจสามารถค้นอ่านและนำเอกสารไปใช้ได้สร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่ให้มีความสมบูรณ์และทันสมัยมากขึ้น จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องได้รวบรวมและจัดเก็บข้อมูลจากเอกสารและแปลงเป็นเอกสารดิจิทัลมาวิเคราะห์จัดหมวดหมู่และจัดระบบเอกสารข้อมูลในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์บรรจุลงในหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ และพัฒนาองค์ความรู้ของหอจดหมายเหตุในการบริหารจัดการเอกสารอย่างเป็นระบบพัฒนาชุดข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของไทยในต่างประเทศ อาทิชุดข้อมูลเอกสารสำคัญของไทยสมัยสงครามเกาหลีและสงครามโลกรวบรวมเอกสารจาก 5 ประเทศชุดข้อมูลสำคัญในช่วงสงครามเย็นทั้งค่ายโลกเสรีค่ายคอมมิวนิสต์และชุดข้อมูลเอกสารประวัติศาสตร์ไทยกับกลุ่มอินโดจีน รวบรวมเอกสารสมัยสงครามเย็นสู่สมัยหลังสงครามเย็นจากสมาคมอาเซียนสู่ประชาคมอาเซียน โดยข้อมูลชุดนี้มีคำอธิบายตามมาตรฐานสากลที่ระบุรายละเอียดแหล่งข้อมูลและคำอธิบายทำให้ผู้ใช้ข้อมูลทราบว่าข้อมูลได้มาจากที่ใดมีรูปแบบอย่างไรสะดวกในการสืบค้นและใช้ประโยชน์ในการจัดทำบัญชีข้อมูลของประเทศพร้อมจัดเก็บลงในคลังข้อมูลหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในเชิงวิชาการต่อไป หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เป็นแหล่งความรู้ที่ทรงคุณค่าพัฒนาสังคมไทยไปสู่สังคมแห่งความรู้ด้วยหลักฐานและข้อมูลจริงเพื่อการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศในอนาคต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสุขอนามัยพื้นฐานและโภชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้วเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และเจ้าหน้าที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดตะการอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดตะการตั้งขึ้นเมื่อปี 2503 เพื่อช่วยเหลือและคุ้มครองสวัสดิภาพหญิงและเด็กที่ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์โดยให้ที่พักพิงที่ปลอดภัยจัดหาอาหารเยียวยาฟื้นฟูทั้งด้านร่างกายจิตใจและสังคมการศึกษาและอาชีวบำบัดการผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวสำหรับผู้เสียหายต่างชาติให้ได้รับความช่วยเหลือด้านพิทักษ์สิทธิประโยชน์ในการเยียวยาทางกฎหมายและช่วยเหลือในการส่งกลับคืนสู่ครอบครัวและสังคมอย่างปลอดภัยโดยทำงานร่วมกับสหวิชาชีพและองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งในและต่างประเทศปัจจุบันมีผู้เสียหายที่อยู่ในความดูแล 82 คน ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกธรรมนูญวิถีเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่รวม 303 คนสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทสังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตั้งขึ้นเมื่อปี 2496 เดิมตั้งอยู่บนถนนพระราม 6 แต่ด้วยจำนวนเด็กที่เพิ่มมากขึ้นและพื้นที่จำกัด จึงย้ายมาอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ให้การอุปการะเด็กกำพร้าชายหญิง อายุแรกเกิดถึง 6 ขวบ ที่ประสบปัญหาทางสังคม ให้การปกป้องคุ้มครอง และดูแลเด็กให้ได้รับความรัก ความปลอดภัย รวมทั้งเพิ่มพูนสติปัญญาฝึกการเรียนรู้ ให้มีพัฒนาการ ความสดใสร่าเริงตามวัย ได้รับพระราชทานสิ่งของนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้